ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
มาส่งกำลังใจให้กับพี่วอนพ่อค้าร้านอาหารตามสั่ง ขอใช้เสียงเพลงคว้าทุนไปซ่อมแซมบ้านที่ผุพัง วันนี้เขาจะคว้าทุนไปได้หรือไม่ มาเอาใจช่วยเขากันครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่วอนครับ โอ้โห ไอ้ที่มันรั่วนี่ก็รั่วหนักแล้วนะ
ครับ
ฝ้ามันเริ่มห้อยแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วอันตรายตอนนี้คือเรื่องช่วงอันตรายเลยฝ้ามันจะเก็บน้ำหนักน้ำไว้เยอะๆแล้ววันดีคือดีมันอาจจะถล่มลงมาได้นะโอ้โหอยากให้ซ่อมให้เร็วๆนะพี่เนาะ
ครับผม
คุยเรื่องความรักดีกว่าผมชอบความรักคู่นี้ยังเลยพี่ ประทับใจอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้
เขาก็ให้กำลังใจทุกอย่าง เพราะว่าต่างฝ่ายต่างดูแลซึ่งกันและกันเขาเป็นคนที่ดีมาก ประทับใจในตัวเขา
ในตัวประทับใจในกำลังใจที่เขามอบให้
ครับผม
อ๋อได้ข่าวว่าที่ติดอกติดใจเป็นพิเศษเป็นเพราะเสน่ห์ปลายจวัก
ครับผม
ได้กิน
ทำกับข้าวอร่อยมาก
ทำกับข้าวอร่อยมากทุกวันนี้เขาดูแลร้านดีไหมครับ
ดูแลดีจ้ะ
ทำทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เป็นผู้ช่วยที่ดีเลย
<laughs> ทำทุกอย่างเลยจ้ะ
ทำทุกอย่างเลยเราผัดอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่จ้ะใช้อะไรก็ทำหมดจ้ะ
อ๋อ แม่วันนี้เยี่ยมเลยเป็นการรวมตัวชมรมคนรักเมียเลยเนี่ยโอ้ ใช้อะไรทำหมดทุกอย่างมีบ่นเหมือนบ้านนี้เขาไหม
ไม่บ่นจ้ะ
ไม่บ่นเหรอ
จ้ะ
อ๋อบ้านนี้เขาเรียกสามีภรรยาเขาเรียกสามีว่าห้อยบ้านนี้เรียกกันว่ายังไง เรียกกันว่ายังไงสองคน
ก็เรียกอีวอน
อ๋อเกาหลีเกาหลี
อ๋อไปภรรยาเรียกอีวอนอย่างงี้ฟัง
ปากติดปาก
แล้วฟังสามีเรียกภรรยายังไง
ตัวเองครับ แต่
ภรรยาเรียกเป็นภาษาเกาหลี
อ๋อ
พี่บอกเป็นภาษาเกาหลี
อ๋อแซ่ซอแซ่ซอ ซออีวอน อย่างนี้นี่เองเป็นคนเกาหลี อยากบอกอะไรกับคู่ชีวิตคนนี้บ้าง
สู้ให้เต็มที่นะวันนี้
เป็นไงเขาร้องเพลงเพราะไหม
เขาก็ร้องดีจ้ะแต่เขาชอบร้องหมอลำ
ชอบร้องหมอลำได้ฟังทุกวันเลยไหมคะ
ร้องให้ฟังไปขายของก็ร้องให้ฟังในรถทุกวันค่ะ
บอกอะไรกับภรรยาหน่อยเร็วมาทำเพื่อเธอคนนี้
ตัวเองวันนี้เขาทำเพื่อเธอนะให้กำลังใจเขาด้วยสู้ๆ
เรียกตัวเรียกเขาเป็นบอยสเกลเลยมือ เอาล่ะเป็นไงครับพี่สายครับ
ก็เป็นกำลังใจช่วยครับพี่บอลครับพี่ชายบอลครับกับพี่สาวเนาะครอบครัวมีความสุขนะครับเนาะอยู่แบบนี้เต็มที่ครับขอให้ได้เงินไปซ่อมแซมบ้านด้วยนะครับสู้ๆครับลุงครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ร้านที่ขายเนี่ยขายอยู่ในโรงงานถูกต้องไหม ขายในโรงงาน
ครับผม
คนนอกไปกินในโรงงานได้ไหม
ไปได้จ้ะ
ไปได้โรงงานอะไรโรงงานอะไร
โรงงาน บริษัทแชมเปี้ยนไก่สด
แชมเปี้ยนไก่สด
ครับผม
ไปกินร้านตามสั่งที่นั่นได้
ได้ครับ
อร่อยสุดๆ
ครับผม
เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียวครับผม เอาล่ะขอหนึ่งเพลงต่อหน้าคนไทยทั่วทั้งประเทศฮะนั่นก็คือเพลง
บอกลาโทรมาก็ได้ครับ
จากพี่วอนครั
น้องสาวเอ๋ย และคันสิบอกเลิกดี ให้โทรเว้ามาทั้งสายเด้อละลา และคันสิเอ้ยคำลา บ่ต้องมาโนถึงอาย ลายาพาเขามาไกล ผู้นะเด้อหัวใจ บาคนพายมันอ่อนแอ โอ้ยเด้อน้อให้รู้ตนไอเน่คน ที่เป็นน้อผู้ภัย เอ้ยสิทนได้ แม่นจังได้ น้อละนางโอ้ยโอ้ยเด้อนางเด้อ หากจะลาเจ้าอย่าพาเอามาให้เห็น ไม่จำเป็นต้องพาเขา มาเว้าเหตุผล แค่โทรบอกก็พอแล้วละหัวใจ คน ไม่ถามเหตุผล ว่าสองคนรักกันอย่างไร ขอเธอไว้ให้สงสารหัวใจ คนภายเบิดตาเพียงได้ยินเขาเจ้าก็เจ็บแล้วส่วนใจ บอกเลิกอายเว้าง่ายๆบ่จบกันบ่ต้องสรรหาคำหมื่นพันมาเว้า ยินบูเจ้า มาเว้าเรื่องเราให้ฟัง ว่าคิดมากจังจากสิเว้ากับอายจังได้ ว่าอยากพาเขา มาเว้าให้อายเข้าใจ ขอบคุณหลายๆแต่ไม่เป็นไรหรอกนางขอเวลาว่างผู้เสียใจภายถ้าอภัยเด้อต้องด่าที่ใจอายบอกแข็ง บ่ได้แรงน้ำใจต่อไม่ตีแผลหัวใจหายดีจังทักทายยามคุณ ยามใจบุญอายบ่อยากสิเห็นหน้าเขา ยานหัวใจเหงา มันสิกลั้นน้ำตาบ่ไหว บ่เป็นหยัง ดอกเพียงคิดอยากบอกอายก็ดีใจ โอ้หมดความหมายแค่นี้ก็ดีมากพอ ยามใดเธอได้เสียใจจังแวคันมันเขาหักแท้ก็ดีด้วยสงใจ ลาจากอายโบสงตามสายมีความหมายเดียวกัน ว่าพี่เป็น นอคนแพ้ ขอบคุณครับ
พี่วานครับผมสวัสดีครับพี่ <laughs> แม่ ม่วนบ่
ม่วน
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 เป็นยังไงครับพี่แสง
ม่วนครับพี่ยาสังวรครับขณะพี่ชายเป็นคนทางนครปฐมทางการใช่ไหมครับโอ้เพิ่นยังร้องเพลง สอยหมอลำนะครับเนาะ พี่ชายสังวรก็ร้อง เข้ากับบุคลิกของตัวเองด้วยนะครับตามเสียงของพี่ชายด้วยก็เอากำลังใจครับวันนี้ขอให้ได้ทุนไปซ่อมแซมบ้านครับพี่ชายสังวรครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงพี่พีครับผลงานของมิสเตอร์ซออีวอน
โอ้เอาเรื่องเพลงก่อนแล้วกันนะครับ ชอบเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า คนที่จะมาร้องเพลงอีสานได้ก็ต้องเป็นคนอีสานเท่านั้นแหละถึงจะสำเนียงถึงจะออกพี่วอนเป็นคนที่ไหนจริงๆครับ
คนอำนาจเจริญครับ
เอาคนบ้านเรา
คนอำนาจเจริญแต่พลัดถิ่นมามันบอกครับ
ครับ
พลัดถิ่นมา
ไม่ได้เรียกว่าพลัดถิ่นเลยครับเรียกว่าตามหาหัวใจมาดีกว่าครับผม
คือ มันถูกต้องทั้งหมดเลยที่ร้องมาแล้วก็มัน ไม่รู้นะผมชอบ แล้วก็ไม่ติดใจอะไรเลย ที่ร้องมานะครับก็อาจจะมีแค่กำลังในท่อนร้องมันจะมีท่อนเกริ่น ให้เลยท่อนเกริ่นดีมากแล้วก็เข้าถึงอารมณ์หมอลำมากๆพอมาท่อนร้องท่อนแรกก็ร้องดีดีเลยนะครับแล้วก็จะมีท่อนลำอีกยิ่งลำยิ่งชัด ก็จะมีเป็นบางคำในท่อนร้องท่อนร้องที่2ท่อนร้องที่3ที่ เหมือนปล่อยผ่านนะไม่ได้เน้นคำเป็นบางคำแค่นั้นเองแต่ภาพรวมถือว่า เป็นคนเข้าใจการลำการร้องในแนวอีสานได้ชัดมากๆนะครับผมเอาใจช่วยครับ
ขอบคุณครับพี่แอนครับเป็นไงครับ
พี่พีบอกว่าผมดูแล้วไม่ติดใจอะไรแต่หนูติดใใจมากเลยค่ะ หนูติดใจมันม่วนมันสนุกมากเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องพาไปหน้าห้านแล้วเนี่ย
หนูไม่ได้หยุดไม่หยุดดิกเลยอ่ะดุกดิกดิกดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่ตลอดเลยอ่ะ แล้วก็ติดใจ ในความรักความอบอุ่นของครอบครัวพี่วอนด้วยค่ะ มีความรู้สึกว่าคือเห็นตั้งแต่บ้านแล้วล่ะ ว่าคือบ้านคือดูแบบสะอาดแล้วก็เรียบร้อยมากมันทำให้มันดูน่าอยู่อะแล้วก็เพลงก็ร้องได้สนุกมาก แล้วก็เริ่มมาคือดูเป็นคนนิ่งๆเนาะแต่พอเริ่ม ไม่จ่อปากเท่านั้นแหละ โอ้โห
องลง
โอ้โหองลงเป็นแบบอีกคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยอันว่ามันทำให้คึกดีแล้วมันก็สร้างแบบสร้างพลังให้กับชีวิตค่ะ คือบอกเลยว่าพี่เป็นคนที่แบบว่าร้องเพลงได้สนุกมากม่วนมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญคุณสลาครับ
ชอบความรักของพี่บอลนะครับ เรามองดูทรงคนและอายุแล้วนี่เราไม่อยากเชื่อว่าจะได้ยินว่าคำว่าตัวเอง
ไม่ค่ะครูขาแต่เอง
เรียกกันว่าตัวเองได้
แต่เอง
แล้วก็เรียกว่าอีวอนด้วยนะ มันน่ารักนะครับ แสดงว่าบรรยากาศในการอยู่ร่วมกันนะ ดูเรียบง่ายเป็นกันเองนะครับ แล้วก็เห็นด้วยกับอย่างที่พี่แอนบอกเวลาเรามองดูบ้าน เหมือนเป็นบ้านที่ดูร่มรื่นร่มเย็นนะครับ มันก็เลย พลอยยินดีไปด้วยนะครับกับความรักที่เดินทางมาแสนไกลถึงหากันเจอ โยมนาดอยู่อำเภอไหนครับ
อำเภอเสนางคณิคมจ้ะ
เป็นหนุ่มเสนาง
ครับอำเภอเสนางคณิคม
เป็นพระเอกหมอลำเก่าบ่
เคยล่ำหลายไอ้แบบในโรงเรียนนะจ้ะแต่ว่าบ่เป็นพระเอกหมอลำหรอก ประกวดตามงานตามหยังนี่แหละ
เคยประกวดแต่ไม่เคยอยู่ในคณะหมอลำนะครับ วันนี้นอกจากความรักจะงดงาม การร้องเพลงก็งดงามเช่นเดียวกัน มันเป็นสงครามวัยเก๋าแน่ ๆ เลยวันนี้ เพราะว่าพี่โลเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่แล้วก็ร้องเพลงเก่ง แล้วก็ คุณภาพเสียงดีมาก มาเจอพี่วอนผมเห็นชื่อกรเนี่ย ตกใจแทนนะว่าเฮ้ย อยู่นครปฐมทำไมจะลำกรนี้ ซึ่งเป็นกรยากกรหนึ่งของมนแคนนะครับ สังวาสที่นำมาใช้นี่ผสมผสานหลายแบบมาก ถ้าเข้าไม่ถึงนี่คือผิดให้เห็นเลย แต่ภาพรวมพี่วอนเนี่ยถือว่า ถ้าคะแนนเต็ม100ถ้าในแง่ของการร้องเป็นไม่เป็นนะผมว่าผ่าน 95 มันผ่าน 95 เลย
ว้าว
เพราะมันมีความยากแต่พี่วอนทำได้ถูกหมด นะครับ มีจุดอ่อนตอนเกริ่นเล็กน้อย มีสำเนียงบางอย่างที่มันดูไม่ละเอียด คันสิเอ่ยคำลา บ่ต้องมาเนอถึงอาย คำลาเนี่ยโน้ตตัวนี้ มันไม่หนึบ และอันที่สองก็คือคำขึ้นต้นพอเดินจังหวะมาแล้วคำขึ้นต้น เหมือนเกร็งๆและพลังเสียงไม่มาหากจะลา หากจะลามันจาง มันมีแค่คำว่าจางเท่านั้นนะ นอกนั้นมันใช่หมดเลย ถือว่าต่อยก่อนได้เปรียบสำคัญว่าคนโต้จะโต้อย่างไรเราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อต้องชนกับความเก๋าของคู่ท้าแชมป์3สมัยอย่างลุงโลจะป้องกันตำแหน่งแชมป์ในวันนี้ไว้ได้หรือไม่เรามาลุ้นไปพร้อมกันครับ
วันนี้เนี่ยร้องเพลงต้องเต็มที่นะเขามา ดีเลยนะยอดเยี่ยมเลยนะหนึ่งบทเพลงเมื่อตอบโต้ฮะนั่นก็คือเพลง
เก็บเศษแก้ว
นี่มีดึงเสียงด้วยเว้ยเก็บเศษแก้วจากพี่โลครับผม
ดวงตาซื่อๆนี่หรือคือคนอกหัก ใครใจดำนา ถึงมาคิดหักอกเธอ บ้านอยู่ใกล้กัน ทุกวันเห็นเธอนั่ง มือ แอบมองไปเสมอ ถึงรู้ว่าเธอผิดหวัง ดวงตาเศร้าๆเงียบเหงาจนดูปวดเจ็บ น้ำไผ่ตำเล็บคงเจ็บไม่เท่ากระมัง ทุกเรื่องของแพงยังพอออกแรงช่วย มังทุกเรื่องความผิดหวัง ที่ได้แต่นั่ง เห็นใจ ร้องไห้เธอถ้ามันอัดอั้นอุรา ปล่อยให้น้ำตาล้างตาจะได้สดใส ความสาวเหลือเศษด้วยอุบัติเหตุหัวใจ เห็นเธอร้องไห้ อยากเก็บใจไปรองน้ำตา คอยเอาแก้วแต่ มาล้อมทำเป็นแก้วใหม่ จะนานเพียงไหน คอยได้ไม่หวั่นเวลา หวานก็จะอมขมก็จะกลืนไม่ว่าจะเก็บเศษแก้วนี้นา มาเป็นแก้วตา คนจน คอยเอาแก้วแต่ มาลอมทำเป็นแก้วใหม่ จะนานเพียงไหน คอยได้ไม่หวั่นเวลา หวานก็จะอม ขมก็จะกลืนไม่ว่าจะเก็บเศษแก้วนี้นา มาเป็นแก้วตา คนจน ขอบคุณครับ
ครับ เป็นไงครับพี่แสนครับ
ฟังแล้วเพลินนะครับพี่ชายโลครับก็ ไม่รู้ว่าพี่ชายเป็น นักร้องอยู่ร้องวงอะไรนะครับ
สอนชัยไม่วิเชียร
สอนชัยเป็นวิเชียรเนาะครับเนาะ
สอนชัยยุบก็ไปอยู่สายัน
ครับ
สายันยุบก็กลับไปเรียนลิเกก็วรโต
ดูรุ่นพี่ช้างไหมครับ
นั่นแหละหมู่กัน
อ๋อนี่ครับอ๋อรุ่นพี่ช้างนะครับเนาะ
ครับฉากหมู่กัน
แล้วพี่ชายก็มีทุกอย่างเลยเนาะทั้งแก้วเสียงทั้ง คารมดีครับ แล้วเสียงก็ดีโอ้ยค่าขนาดครับ เยี่ยมเลยครับพี่ชายยิ่งร้องยิ่งดีครับฟังแล้วเพลินเยี่ยมเลยครับอยากฟังไปเรื่อยๆนะครับเด้อ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีพี่ครับ
พี่โลแบบพลังเยอะนะครับเพราะผมเห็นจากการออกเสียงเนี่ยคนที่พลังเยอะเนี่ยมันสามารถควบคุมเสียงไปในทิศทางไหนก็ได้ ออกหนักออกเบาเงี้ยไม่ใช่ร้องแบบตะโกนได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับแต่วันนี้ก็ควบคุมเสียงได้ดีมากแล้วก็ร้องมาได้ไพเราะมากครับร้องเก่งมากๆเลยครับ เก่งครับ
ขอบคุณครับสวัสดีพี่แอนครับ
พี่โลบอกว่า60แล้วเหรอคะ
59
อ๋อ59ก็
2507
จ้ะจ้ะ60นะ
โอเค
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
ใกล้ใกล้ใกล้
แต่ว่าเสียงคือเสียงยังเป็นหนุ่มอยู่เลยอะคือแบบเสียงยังเป็นแบบหนุ่มแบบ ซึ่งมันก็เลยอันมองว่าพอร้องเพลงปุ๊บมันก็เลยทำให้มีเสน่ห์บวกกับเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีด้วยอะไรเงี้ยอยู่บนแบบเวลาอยู่บนเวทีอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็เลยทำให้พี่แบบมีครบการร้อง หนักเบาแบบจะให้เสียงให้อารมณ์เพลงยิ่งอารมณ์เพลงนี่คือมาครบเต็มหมดเลยอ่ะคือศาสตร์ ทางด้านศิลปะคือพี่โลเขามีครบหมดนะคะก็ถือว่าทำไปได้เยี่ยมมากๆค่ะอันนี้พี่โลลืมตามองหนูอยู่ใช่ไหมจ๊ะ โอเค <laughs> เห็นอย่างนี้ อ๋อแสบตา
อ๋อแสบตา
อ๋อ
ต่อพี่เล่นลิเกเยอะมันโดนสปอตไลท์
เพชรด้วย
พี่เป็นตาต่อมันจะแสบ แสบมากๆมันน้ำตามันจะไหล มันโดนไฟทุกวันนะ
อ๋อหนูว่าเข้าใจว่าอารมณ์เพลงพี่ดีพี่จะร้องว่าร้องมีน้ำตา
อันนั้น จำมาจากหัวหน้าเก่า
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอ้ย
พี่เป้า
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมค่ะเป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญคุณสลาครับ
ตอบจริงตลอด
ตอบได้ทุกเรื่อง
จริงจังจริงจัง
โอ้วันนี้ ได้ฟังเพลงเพราะๆทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นเก่าแล้วก็พลังยังดีทั้งคู่เลย พอพี่วอนร้องก่อนเนี่ยผมมองว่าได้เปรียบเลยนะเพราะว่าเขาร้องได้ดีและเขาได้เปิดฉากถล่มก่อน
อืม อืม
แต่ทีนี้มันก็สร้างแรงกดดันให้พี่โลก็มาเดาใจอยู่ว่าจะไหวไหม
จะหงอไหม
จะประมาไหมโน่นนี่นั่นไหมแต่ปรากฏว่า ได้คำว่าสุดนะฮะ ได้คำว่าสุดได้อารมณ์เพลงที่ดีได้เสียงที่เพราะรายละเอียดบางอย่างเล่าอารมณ์ดีมาก แต่ถ้านับแผล พี่โลแผลเยอะกว่า เหมือนเนื้อผิดหนึ่งที่ อยากถอดใจไปรองน้ำตาแต่เป็นอยากเก็บใจไปรองน้ำตาจากถอดเป็นเก็บแต้มแผลหนึ่งไว้นะครับอันที่สองควบกล้ำมาไม่ครบเพลงนี้อันที่สาม คำว่าทุกเรื่องถ้าออกยาวจะแปลว่าความทุกข์ถ้าออกสั้นแปลว่าทุกๆเรื่อง แต่พี่โลออกเหมือนทุกเรื่องของแพง มันก็เลยกลายเป็นทุกๆเรื่อง
อืม
เหมือนว่าพี่โลโดนแรงกดดันและทำให้ตัวเองไม่กล้าเล่นเยอะเลยร้องเป็นก้อนๆก้อนๆก้อนๆแต่ท่ามกลางการร้องเป็นก้อนๆก้อนๆเนี่ยอารมณ์เพลงดีมาก การเก็บรายละเอียดเนี่ยถ้าเทียบกับพี่วอนได้เปรียบหนึบกว่า นี่แหละฮะ คนหนึ่งสุดกว่าหนึบกว่าแต่มีแผลเยอะกว่าอีกคนแผลน้อยกว่าแต่ไม่ค่อยหนึบในบางที่เราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับเชิญพี่วอนครับ
กรรมการก็ว้าวุ่นอีกแล้ว
ว้าวุ่นแล้ว
ว้าวุ่นอีกแล
ว้าวุ่นอีก้แล้วกรรมการก็ว้าวุ่นในรุ่นใหญ่
ว <laughs> ตัดสินใจครับ รุ่นใหญ่มาปะทะกันฮะ ในวันนี้ทั้งแชมป์ของเราแชมป์3สมัยพบกับพี่วอนจากนครปฐมฮะ วันนี้นำเรื่องราวความรักน่ารักน่ารักของทั้งสองคู่มาฝากเราบนเวทีแห่งนี้ฮะให้ได้กรี๊ดกราดกิ้วก้าวพอสมควรเลยทีเดียว ดูซิว่าวันนี้ ใครจะได้แชมป์ไปครอบครองครับ2คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกขอดูจาก พี่แอนครับ วันนี้ใครมานั่งอยู่ตรงนี้เป็นกรรมการก็น่าจะต้องหนักใจฮะ เพราะว่าสองเก๋ามาซัดใส่กันอย่างเต็มที่บนเวทีแห่งนี้ และผู้ออกนำไปก่อนครับ พี่แอนซีเรียม มอบคะแนน ให้ผู้ออกนำไปก่อนได้แก่ พี่โลครับผม แชมป์เก่าออกนำไปก่อนนะฮะคะแนนต่อไปขอดูจากครูสลาครับ ตอนนี้แชมป์เก่าออกนำไปก่อนนะและถ้าชื่อถัดไปเป็นของเขาเขาจะเป็นแชมป์สมัยที่4ทันที แต่ถ้าเป็นชื่อของพี่วอลแล้วก็เสมอกัน1-1ฮะ ต้องดูคะแนนสุดท้ายจากพี่พี จบตรงนี้หรือได้ลุ้นกันต่อครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ พี่วอนครับผมเอาแล้ว เอาแล้ว
ว้าวุ่นเลยทีเดียว
แม่
จะไม่ตื่นละอุเลย
ไม่รู้ให้กำลังใจหรือสะใจในชะตากรรมเพื่อนไม่รู้นะฮะ
ทำไมทำลายเพื่อนอ่ะ
ต้องให้กำลังใจนะฮะคะแนนสุดท้ายจากพี่พีครับ ในที่สุดก็เดินทางมาถึงจุดนี้จนได้ฮะจุดที่แชมป์เสมอกับผู้ท้าดวลอยู่1-1นั่นหมายความว่าวันนี้พี่พีฮะคะแนนของเขาจะเป็นตัวตัดสินว่า ใครจะได้เป็นแชมป์ชื่อที่จะปรากฏต่อไปนี้ คือชื่อของแชมป์ดวลเพลงชิงทุนในวันนี้ และแชมป์ดวลเพลงชิงทุนในวันนี้ขอแสดงความยินดีกับ พี่โลครับผมแชมป์4สมัยจ้า อุ้ย เป็นไงครับคุณสลาครับ
โอ้จริงๆอยากขอบคุณ ทั้งพี่โลแล้วก็พี่วอนนะครับเราไม่อยากเชื่อว่าคนรุ่นเก่าจะยังคงร้องเพลงได้เพราะ ขนาดนี้ พี่วอนนี่ร้องหมอลำกลอนนี้ถือว่าเป็นกลอนยากนะครับ เป็นการยากมากที่จะเก็บรายละเอียดได้ดี แต่พี่วอนก็ทำได้ดี จุดอ่อนมีเพียงหมัดอาจจะเบาไปหน่อยถ้าเทียบเปรียบกับมวยนะเหมือนต่อยเข้าเป้าหมด แต่น้ำหนักหมัด มันค่อนข้างที่จะไม่หนึบไม่ค่อยสะใจแฟนมวยเท่าไหร่แต่องค์รวมถือว่าดีเลยและมีแผลน้อยด้วย ส่วนพี่โลนี่คือสุด เพราะ แต่วันนี้มีปัญหาเรื่องการเก็บรายละเอียด นะครับก็เลยทำให้สูสีแต่นั่นแหละพอผลออกมาอย่างนี้ก็อยากขอบคุณทั้งสองคนเลย อยากให้พี่วอนนะครับเอาพลังจากวันนี้นะครับ ไปต่อเติม สิ่ง ชีวิตประจำวันให้มีความสุขยิ่งขึ้นเพราะว่าการเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการใช้ชีวิตนี่น่ารักมาก และผมเชื่อว่าการมาวันนี้จะทำให้ร้านมีแขกมีลูกค้ามากขึ้นนะครับเอาใจช่วยครับ
ขอบคุณครับถึงจะขายในโรงงานแต่คนนอกโรงงานก็เข้าไปรับประทานได้ใช่ไหม
ครับผมได้แล้วครับ
ไป ได้ที่ไหนครับผม
ไปได้ที่
โรงงาน
โรงงานแชมเปี้ยนไก่สดตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
อยู่ อ่าฮะ อ๋อกะเพราหมูกรอบเด็ดสุดๆแล้ววันนี้ฮะทางรายการมอบเงินทุนกำลังใจให้
ครับผม
3,000 บาทคร
ครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ พักผ่อนกับทีมงานได้เลยครับและตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์4สมัยกับวงล้อเงินทุน
วงล้อเงินทุนสนับสนุนโดยโลแลนเนทูราเงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ 5,000 ถึง 50,000 บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ 1 ถึง 9 แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง 10 สมัย จะมีช่องเงินรางวัล 100,000 บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ 20 นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณ 2 และพิเศษไปกว่านั้นแชมป์ 20 สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก 5,000 ถึง 50,000 แชมป์4สมัยไปเท่าไรดี จัดไป เอาละตอนนี้สะสมจากโรแลนด์ได้อยู่ 15,000 บาทฮะ ดูซิว่าในสมัยที่ 4 จะได้เงินทุนสะสมเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ ที่ผ่านมายังไม่เคยหนี 5,000 ได้สักที 20,000 ไป หมื่นไป 50,000 ไป 50,000 ไปหยุด โอ้ ย
โอ้โห
โอ
เสียดายมากเล้ยเนี่ย
ย
เสียดาย
เออนึกว่าจะหยุด
เมื่อกี้ เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอะ มาถูกมา5หลักแล้วนะแต่หลักที่6ก็แฮ่ โอ้สะสมเพิ่มอีก 5,000 บาทจ้า เฉียดเฉียดไปเฉียดมาเฉียดหน้าเฉียดหลัง
มันใกล้แล้วมันเป็นลางสังหรณ์ที่ดี
ใช่
มันใกล้แล้ว
ล้างสังหรณ์
มันใกล้เข้าไปแล้วทุนเดิมมีอยู่ 15,000 บาทวันนี้รับทุนใหม่อีก 5,000 บาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนสะสมจากโลแลนด์เนทูราอยู่ 20,000 บาทจ้า ติดตามการเดินทางของแชมป์และนักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้ 6 วันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 กับดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ